หนาถ บุคคลสำคัญกรุงรัตนโกสินทร์ตอนที่สอง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกันไปแล้ว วันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับบุคคลสำคัญกรุงรัตนโกสินทร์อีกท่านหนึ่ง นั่นก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถครับ ตามไปดูกันนะครับ ว่าบุคคลสำคัญท่านนี้เป็นใคร
วันนี้วันพระเราไปวัดกันดีไหมลูก ดีค่ะคุณแม่ ว่าแต่เราจะไปวัดไหนกันดีคะ ยุวราชรังสฤษฎ์ดีไหมลูก จะได้ไปสักการะพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถด้วย เอาละจ้าถึงวัดแล้ว สวยจังเลยค่ะคุณแม่ ใครเป็นคนสร้างวัดนี้ล่ะคะ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เป็นวัดโบราณ มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดสลัก สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถได้เคยทรงตั้งสัตย์อธิษฐาน ขอบารมีพระศรีสรรเพชญ พระประธานในพระอุโบสถ คุ้มครองพระองค์จากข้าศึกศัตรู ในระหว่างทรงร่วมกอบกู้บ้านเมือง เมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่สอง ครั้นในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถก็ได้ทรงเริ่มปฏิสังขรณ์วัดสลัก พร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวังแล้ว พระราชทานนามว่า วัดนิพพานาราม ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงเปลี่ยนเป็นวัดพระศรีสรรเพชญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด และเปลี่ยนอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก เป็นวัดมหาธาตุ น่าสนใจจังเลยค่ะ คุณแม่ช่วยเล่าประวัติและผลงานของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีพระนามเดิมว่าบุญมา เป็นพระราชอนุชาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งนายสุดจินดา มหาดเล็กหุ้มแพร และทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง ภายหลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถขณะนั้นมีบรรดาศักดิ์เป็นนายสุจินดาได้เข้าร่วมในกองทัพของพระยาตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการกอบกู้เอกราช ครั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจและรับราชการสงครามมีความชอบมากขึ้นจึงได้เลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นมาตามลำดับจนได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาสุรสีห์ทำหน้าที่ปกครองเมืองพิษณุโลกดูแลป้องกันพระราชอาณาจักรทางเหนือ ประวัติการรบของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในสมัยแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวสุริยามรินทร์ได้รับราชการในตำแหน่งนายสุจินดามหาดเล็กหุ้มแพรภายหลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ แล้วได้ไปอยู่ที่เมืองชลบุรีครั้นได้ทราบข่าวว่าพระยาตากมาตั้งมั่นรวบรวมผู้คนอยู่ที่เมืองจันทบุรีจึงพาผู้คนไปเป็นพรรคพวกและได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระมหามนตรีเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติพระมหามนตรีได้ตามเสด็จมารับราชการยังกรุงธนบุรีและได้แสดงความสามารถในราชการสงครามทั้งทางบกและทางเรือจนเป็นที่ประจักษ์ถึง สิบหก ครั้งหลังจากศึกปราบชุมนุมเจ้าพิมายในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอนุชิตราชาจางวางพระตำรวจฝ่ายซ้าย เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์จักรีในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้ทรงสถาปนาเจ้าพระยาสุรสีเป็นสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถซึ่งเป็นตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือวังหน้าซึ่งเป็นราชพิธีครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อทรงเป็นวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งพระองค์ทรงเป็นแม่ทัพออกต่อสู้ปกป้องการรุกรานจากกองทัพพม่าทั้งหมดแปดครั้งที่มีชื่อที่สุดคือการออกไปสู้รบกับกองทัพพม่าที่กาญจนบุรีในสงครามเก้าทัพและสงครามท่าดินแดงดังที่ได้สร้างพระบวรราชานุสาวรีย์ไว้ที่อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพบริเวณทุ่งลาดหญ้าตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงมีพระปรีชาสามารถในการสงครามจนพม่าเรียกพระนามว่าพระยาเสือ
พักกันสักครู่แล้วมาดูเนื้อหากันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ในด้านศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับพระบวรสถานมงคลหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวังหน้าของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทที่ทรงเริ่มสร้างพร้อมกันกับพระบรมมหาราชวังเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า วังหน้าในปัจจุบันหมายถึงบริเวณที่ตั้งของสถานที่ราชการหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติ กรุงเทพมหานครเป็นต้น และพระองค์ยังทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดหลายแห่ง เช่น วัดชนะสงคราม วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร หรือวัดสำเพ็ง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเสด็จทิวงคตเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก ผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อเอกราชของชาติไทย เราคนไทยควรน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่ไม่ควรจะลืมเลือน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
น้องๆรู้ไหมครับ นอกจากจะมีการสร้างพระบวรราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทอยู่ที่เขตพระนครกรุงเทพมหานครแล้ว ยังมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อยู่ที่จังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นจังหวัดอะไรนั้น เราไปหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พระบวรราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประดิษฐานอยู่ณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นประธานในการสร้าง ลักษณะพระบวรราชานุสาวรีย์เป็นพระรูปหล่อสำริดประทับยืนในท่าพนมหัตถ์ถวายพระแสงดาบให้เป็นราวเทียน ภายในบรรจุเนื้อดิน ซึ่งเก็บจากแผ่นดินที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเสด็จกรีธาทัพเข้าเหยียบรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด แห่งไว้ใต้ฐานพระบรมรูป
เอาละแม่ว่าเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนดีไหมลูก ค่ะแม่ ใช้
เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ข้อแรก วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เดิมชื่อว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ วัดสลักครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครับ ข้อสอง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีพระนามเดิมว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือบุญมาครับ และท่านยังเป็นพระราชอนุชาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอีกด้วยครับ ข้อสาม สถานที่ใดไม่ใช่บริเวณที่ตั้งวังหน้าในปัจจุบัน คำตอบที่ถูกต้องคือ ธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติ เดิมเป็นที่ตั้งของวังหน้าครับ ข้อที่สี่ พระบวรสถานมงคล ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถสร้างเมื่อใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับ และข้อสุดท้ายพระบวรสถานมงคล พระบวรสถานมงคล มีชื่อเรียกว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ วังหน้าครับ กำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ แต่น่าเสียดายที่เวลาวันนี้หมดแล้ว ไว้คราวหน้าเราตามจอยกับคุณแม่ไปเที่ยวงานกาชาดที่สวนน้ำพรกันนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ